ที่นี่คือตู้กับข้าวกว่า เก้าร้อย ไร่ แหล่งหากินของคนบ้านวังศิลา
อำเภอบ้านนาสารเป็นถิ่นที่ร้อนชื้นและก็มีพันไม้หลากหลายสายพันธุ์ผึ้งชอบมามาอาศัยอยู่ที่อำเภอบ้านนาสารในช่วงเดือนมีนาเมษาเป็นน้ำผึ้งที่ มีรสเลิศอีกที่หนึ่งของเมืองไทยก็ว่าได้นะครับ
ในทุกๆปีช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมจะเป็นช่วงการหาน้ำผึ้งป่าของคนที่นี่ ซึ่งระยะเวลา สอง เดือนนี้ บ้านวังศิลาจะส่งออกน้ำผึ้งป่ามากกว่า หนึ่ง ตัน และทำเงินให้กับชุมชนได้นับล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว
โอ้ชกก็เป็นไอ้ปาล์มยุคดึกดำบรรพ์
เอาจริงเหรอ
ที่หลงเหลืออยู่ตอนนี้
ต้นชก กับลูกชิดเนี่ยมันอันเดียวกันไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ด้วยเหรอฮะ
ไม่ใช่ลูกชิดคือทำจากลูกจากลูกจากที่อยู่ไอ้สองน้ำใกล้
อยู่ในป่าจาก
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วลูกชก
ลูกชกอยู่บนภูเขา
หน้าตารสชาติต่างกันยังไง
ลูกชิด กินแล้วเนื้อจะ เปื่อยๆ
อ่า
แต่ว่าลูกลูกชกกินแล้วเนื้อจะกรุบกรุบ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่และมีความหอมกว่าด้วย
ลูกชกจากป่ากลายมาเป็นหนึ่งในสินค้าชุมชนอย่างลูกชกเชื่อม ที่ผู้ชายจะเป็นคนไปเก็บ และเหล่าแม่บ้านจะเป็นคนแปรรูป ตั้งแต่การต้ม ผ่า แคะ แช่น้ำ แล้วก็เชื่อม ซึ่งต่อมากลุ่มลูกชกเชื่อมก็ถูกจัดให้ตั้งเป็นกลุ่มอาชีพลูกชกเชื่อมบ้านวังศิลาที่สามารถนำทรัพยากรในป่าชุมชนมาสร้างเป็นรายได้ให้คนในหมู่บ้านได้อีกหนึ่งทาง
เยื่อสดน่ะกิโลสองร้อยแต่ถ้าพี่เชื่อมเลียคือกิโลสองร้อยห้าสิบว่าต่อต้นนั้นไม่ต่ำจะเมินได้ได้รายได้ก่อนถ้าว่าพี่บอกตรงๆเลยเลยนะถ้าว่าเราทำเทียนเทียนเดือนเป็นแสนเพราะว่าเดือนเป็นแสนน้องคิดเลยนะต้นหนึ่งสองหมื่นอ่ะก็แค่เราจอกสิบต้นเอง
นอกจากกลุ่มอาชีพน้ำผึ้งป่าและลูกชกเชื่อมแล้ว อีกหนึ่งอาชีพที่สะท้อนการพึ่งพิงกันของป่าและคนบ้านวังศิลาก็คือ ที่นี่เป็นแหล่งผลิตไม้กวาดดอกอ้อ ซึ่งเป็นผลผลิตที่ได้จากป่าชุมชนนั่นเองล่ะครับ
ป่าชุมชนอ่ะเก้าร้อยกว่าไร่เปรียบเสมือนชีวิตหัวใจของของของคนที่นี่เลย
สำคัญมากเนาะผึ้งที่พึ่งฝ่าอุดมสมบูรณ์ป่าต้นน้ำไรคือโยที่ป่าชุมชนเราหมดเลยซึ่งทีนี้เราสามารถไปหากินในป่าชุมชนได้ได้ใช่ไหม
เป็นตัวข้าวแห่งหนึ่งของหมู่บ้านเลยเพราะทุกคนสามารถเข้ามาได้คือเป็นกล้องสมบัติของทุกคนจะสามารถมาเปิดและก็ใช้ได้ทุกคน
การเรียนรู้วิกฤตในอดีตนำไปสู่การลงมือทำของชาวบ้านวังศิลาดิเรกสารทำให้วันนี้พวกเขามีกล่องสมบัติขนาดมหึมากว่า เก้าร้อย ไร่ ที่เป็นทั้งชีวิตเป็นทั้งหัวใจ และเป็นปอดขนาดใหญ่ของคนวังศิลาดิเรกสารที่พวกเขาช่วยกันดูแลเพื่อให้ป่าและคนพึ่งพิงกันไปได้ชั่วลูกชั่วหลาน